ที่นี่ เขาเรียกกันว่าวัดไหมทอง ท่านอาจารย์พัทยาเป็นเจ้าอาวาส แล้วก็ท่านมีความรักศิษย์เสมอต้นเสมอปลายไม่เลือกที่รัก แล้วก็พระดูเบาและพระสีแก้ว วันนี้ ท่านมีการประชุมศิษย์ แล้วก็ท่านประชุมเรื่องอะไร เรื่องราวเป็นอย่างไรขอท่านผู้ชมที่เคารพติดตามครับ งอและจะก็ยกผู้เท้าเจ้าอาวาส และจะก็ยกผู้เท้าเจ้าอาวาสตามรอยบาทพระพุทธเจ้า ก็หน่วยมาจอมสว่าง ที่อยู่ตามสัตว์ตามแถวตามแนวทางกิจเตฟัง กุศล แพ้พ้นทาน วัดสังสอนสานุสิทธลาติตีสมาธิต่างธรรม กรรมฐาน ไม่นอกรีดนอกรอยพลอยเด่นชานไม่หลอกชาวบ้านชาวชง เที่ยวมาใส่ทองเอง และพอไม่ทราบสมมันทองของที่เขาตะไว้ ไม่อยากได้แบบโครง ที่มาทำช่องเชง แต่ชอบเรียอะไรใส่เปล่าเจ้านักเลง ชอบเรียอะไรใส่ปานักเลง ซื้อรถเก๋งรถเลน แล้วจะทุกแควนชี ได้เหลืองแต่ในเขา แต่งอาจารย์เกลียดอยู่เลยอย่างเบลอกัน
ว่าปลื้อก็เดียว
ท้อท้อไปเลยบนว่างแก้ว
ต้องว่าปลื้อ
งอและจอบเรือเลยใส่เปล่าเจ้านักเลง งอซื้อรถเก๋งรถเลน อาจารย์เราทุกแควนชี
ก็ต่อตินแล้วทุกปีอาจารย์เนื้อเสียนินเมนิน
เมื่อเม็ดปลาวัดนี้ เหมือนเปรต
ก็ต่อตินทุกปีอาจารย์เราเสีย โลกของตานของวัดแม่เอ้ยไม่มัดซี ตานวัวใจไปเจ้าข้าวสถานีโรงชวนจีโยมโยมแล้วดังกันครูมคราม
พ่อตา มาไม่ได้ดูก็พระองค์นี้ที่ว่าไปเจ้าตานี่ก็เทศก็เอินเจ้าบ้าน เคยได้ยินนั่น ได้ยินกับพระองค์อื่น
พวกอื่นกันสีเดียวกัน กันแหลกลวดจะจือกามามจะมังตา เดี๋ยวเทศแล้วกันนักล้วนนู่นตนบง เออตาตุกโยมสีกาแล้วว่าก็ซ้ำแล้วซ้ำแล้วจะก็อุบาทเลี่ยมชุบมัน
พระทรงองค์เจ้าพูดจาปราศัยไม่ไพเราะ พูดในสุภาพตะกี้ที่ตอน มึงราวาดไม่ใช่ พระนี่ก็เทศในราวาดฟัง
ต่ำเต้าปลาจะได้ตายสิ บอกมันตา นี่ปลาน้องหนูตื้อ ไปตามไปซ่อนแม่มึงเสียมั่งดิ
อ๋อ แต่จะพูดต่อเวะ อาตมาไม่ทำปนนั้น ที่ว่าให้ไปเจ้าตาตามนี่เทศข้ออื่นข้อทองนี่ดู เที่ยวไรกันนักหน้า เมื่อเจ้าบ้านก็เดือดร้อนนี่อยู่สมัยนี้ สาวแต่ข้อข้าวข้อแกงก็กับพอแล้ว
ถ้าคิดบันนันชาวบ้านไม่คิดไม่เร่งแน่ปอหลวง แต่นี่บอทิ้นถึงก็ออกเดินนั้น เจ้าวัด รู้จักเปื่อนญาติเย้ยก็ไปญาติเย้ยรู้จักกรุงเทพไปกรุงเทพ ไปก็ผม ก็รบจากที่น้องปาปา คุมบวชจะบ่ได้ ไม่มีใดอยู่ดีตามใจวัดน้อยลงชื่อทุกวัด นี่ก็ปรีด
พูดในสู้ปาปที่ฐานเออ
ออกปากที่บนตอนวง ตัวปรีดนั่นในใต้ทีเดียว
ทุกสวดพี่เลยนี่
เราจะพาเดียวเลยหรอก
ไปไม่รอดกูแหละปลาเว้ากับปลาแก้ว แล้ว เคยเราอาจารย์บวชมาให้ปลาเว้ากับปลาแก้ว ไม่รู้ แล้วมันปลื้อเรา ได้เดือนได้ในโลกมากลางดึกเลยพระเว้ากับพระแก้วคือนั่นมาวัดปอ ไม่ใจโรจักกันสักกีดดังนี้กับกูมาเหยียกเตือน เจ้าวัดเหยียกอยู่อันเจ้าอาวาส ไปในเม็ดเลวล่ะ กูอยากขึ้นเปิดตู้ไม่ทันก็ปราดฝ่าต่างเปล่ามาตีตู้กลมกลมกลม บุญนะวันนั้นก็ไม่ยิ่งน่าจะดีลุยอ๋อ
เราก็เราทำไม นั้นมาแล้วก็เราไม่สู้ที่ตู้เผือนตอนว่านะ
อืม
น้องอย่างอื้อในปลาก็แย่งพุ่ม ปลาจำไม่ปริด จำตามจำไม่ตรน
อืม แน่ตา แล้วเคยเราตอนว่าบวชไอ้คุณนั้น คือว่าบวชเอาเองเคยเราแค่บวชเอาเองแต่พูดไม่เข้าได้ แล้วใครที่เป็นอุปชาไอ้คุณนั้น ก็มันจ้าหมดจึงมึงจับว่ามันคือเอาวะ ยัดแม่กูแทงได้ทุบเลยอ๋อ
เนี่ยว่าเราปลาพร้อมใช่ไหม ปลาพร้อมกับวันนี้ซื้อมา ผมบอกไง ตามวันตามหลุงเรื่องเราบวชกับเคย ฝนดอ
ตายแล้วจริงกัน กูเลยบวชเมื่อไหร่บวชหลาไม่เดินเป็ดนี่กำเปล่าวัน บวชได้ไรขึ้นเรือต่างเป็น
เรือต่างเป็นอาจารย์ ตั้งแต่พระบวชไม่จนถึงสมภารกันเรือ
แหลมตา วัดบีต้องจ้างแมคโครมาขุดดินเนี่ย ไอ้วัดมันมาเหลือไม่แต่คนนั้นมันเหลือ ทราบหน้าไม่เสื่อมไรไม่โดกเออคนอื่นทำคนไม่ทำกับคนนั้นเสื่อมเอง ปลาเว้าปลาแก้วที่ไม่อุจจาเออ ค่อยบอกดัน แค่พูดอุบาทไป ขนาดจานเนี่ยมึงอย่ามาพูดใจเราสิเดียวกันนั่น
ได้มึงจะว่าอาจารย์บวชไล่ชาแล้วตื้อชิ้นร่องปันนั้น เท้าวันนี้กับเราไอ้ปรีดื้อ สองร้อยยี่สิบเจ็ดนี่จำหรือเปล่าหกไงได้ตื้อตั้งยี่สิบเจ็ดคน สองร้อยคิดว่าตกไปมาไปตุ่มจ้ะ จะไม่นี่ เก้าองค์หยิบองค์ยังสักครึ่งองค์หนึ่งแล้วเนาะ พระนักเทศเหมือนกูทำที่องค์นู้เหม็นขึ้นพอลงจากตำหมานกับราดขึ้นกุด บิดตู้โครม
สีข้าวไม่ส่งเคย
ไม่จองเคย
ไอ้ร้อยอยู่พายไอ้ร้อยอยู่ พระร้อยอยู่เล่นไพ่ พระจะเล่นเป็นนั่นแหละ
เออ แต่เล่นไม่เป็นเล่นทำพี่อ่ะ อันล่วงพรม กูให้ตังไปตรงรอยว่าลูกไอ้โลมากูมันสามเดือนเลย ยังไม่เอามาที่ทำตายกินกูเลยจัดแม่มจำมาถึงกูต่อยตาย มาป่าไปให้เนียนเยียดทำไม้วันเนียนเยียดทำดี ฟังเล็กอยู่ตอนวง ทำใจทำใจขึ้นในเรื่อย ทำใจขึ้นกูแต่เนี้ย แต่เพื่อนแต่งเล่านี่บายหมาก
เน่มคิดกันอยู่ทั้ง ตนก็ไม่แน่ นึกยุกยุกวันไหนเล่นกับเรากันหนังก็ยังง่ายอยู่นะ จออย่า จอกู เราจันเสียนเหมือนกันหน้าเลือดสิ อ๋อ บวชแหม่เลยแล้วกูวัดนี้หยัดแหม่มหยัด บวชตายในพระเลย บวชตึงไม่จ่ายเต่าได้นี่สักสิทธิ์นี่ เลือดไปนี่ แล้วใครหรอบวชในคุณนั่นตอนเบา โอ้ลาวเหรอ นี่เอาสัมภาษณ์กุชากู พอว่างแก้วนี่ โอ้นึกว่าพระธรรมดานุชาเนี่ย แล้วใครบวชได้คุณแหละล่วงแก้ว
อันเรายืนอยู่อันล่วงวง
อ๋อ ฉันพอได้ทั้งเป็น มาบอกกูว่านักเตะนะลูกเต็มจัดกำกู เนี่ยกันจานวัดกูนี่พระที่พอได้ไหว้พอได้ปรึกษาก็แต่ผ่อนหมดนะ เนี่ยจะมาเดี๋ยวกลางอยู่ไอ้ไอ้ปักตบลอยน้ำ พดเปล่าลีบ เอ็นข้าว จังข้าวสิ่งหนึ่งไม่มีอายาตาเลย ตั้งแต่อาตมา รู้จัก ตั้งแต่มาอยู่วัดนี้ ค่อยบอกเราไม่ง่ายมือเราง่ายนะเจย แล้วจังข้าวก็ไม่ปัด
เคยบอกจนไม่ปัดยังไม่ติดยอมแย้มอยู่ อย่าทำปีบ่อนได้
นี่กูอียิกนี่ กูบอกตรงๆว่าลูกวัดนี้ไม่ต้องการหลับปลาเพื่อน
อ๋อพระเจ้าเห็นคนมากันวิ่งหมดแล้วนี่เราไม่วิ่งเลย ว่าเราพระเตือนไม่ได้
แล้วปั๊บเม็ดแล้วเปล่าว่ากับปลาแก้วเนี่ยอาจารย์ว่าฉัดไม่ไหวเลย ไปไม่รอด ไปไม่รอดขี้รถรถลุยทุกวัน
ฟันรื้อแล้วอ่ะ
แล้วไปเจ้ายื่นบาทยื่นไรยังกับ ปลาว่าจงคนปลาแก้ว ไปยื่นบาทไปพบลูกชมพู่เขาตั้งบาทแล้วขึ้นลูกชมพู่ ไงอันเราเหนื่อยล่ะ
ใจเรารักนี่เราก็กันอยู่ ไม่ไปขึ้นชมพูอยู่ปลื้อเรา
ขึ้นแบบนั้นเนี่ย ขึ้นไปบนต้นมัน แล้วตึงไปยืนบาทกันนะไปขาวแก่งก้อยก็ ขาวแก่งก้อยเรือ เออเสียงว่าเขามันแก่งก้อยตึงเดี๋ยวถ้ามึงด่ามึงไม่ใช่เงินนี่พูดอยากแม่มึง เดี๋ยวปลาไรเดี๋ยวด่าเดี๋ยวปลาบัวเว้ยมีไรอ่ะ
มากว่าบัดมั่งไม่เออตอน กลัวเลยอ่ะบัดเดียวหัวอะไรอย่างชูตีกลัวบัด บัดจำจอค่อยตายนี่ ปันนี้เนี่ยอาจารย์ ก็วันนั้นนั้นก็ไปยืนบ้านไปยืนบ้านมาส่งกัน ก็มาส่งกันหนังต้นเคยอยู่ เราก็เดินผ่านบ่ออยู่แกอุ้งก้าวอยู่ส่งว่าแม่เอ้ยต้นมาจะเลว นี่ถ้าจ่าจะคิดบ่ได้ต้มเคยเสร็จแล้วก็ใส่จันไปสักจัน การจนว่าหวางก็จนสัตตาก็ได้โยมส่งเออเรากล่าวอ่า
กันข้องศรัทธาล่ะ ถึงเสร็จแล้วตอนแก้ววันไปตั้งบาทลงในรังเคยเขา ใครๆก็ทราบหน่วยพอหลวงแก้วจ้างกินจ้ะ
ตายแบบจริง แล้วกินเข้าไปเปลืองกินนั่นเนี่ยกินหายเนี่ยยันเคยเคย ใส่เหลียวกลืนใส่เหลียวกลืนเกลือก็ไหวนอก แล้วใครเคยอันเป็นรู้ไหมล่ะตอนแก้ว ว่ามันไม่ชีวิต อ่าอาจารย์ก็เที่ยงเรา ไม่มีชีวิตเนี่ยอาจารย์มันไม่ชีวิต ให้มีชีวิตเพื่อเราบ้านไปจังเองเนี่ยจะมีชีวิตลำกลิ้งไปเร็ว ไปลูกตาไปเวกไปสักที่ไหนไอ้นุช แน่ตอนเบ้ากับตอนแก้วกันไปเพื่อเราเป็นปลาหรอกปลาเลย
บอกเราว่าปลาหมักเต็ด อะดูบวชทำไมเลย
บวชปริดปริด
บวชดีบวชดองบวชคลองอยู่นี่บวชนี่สงสาร บวชพลานข้าวสุกบวชนุกตามเผือนอย่าบวชดีว่า
ไม่เราไม่บวชนั้น เราถือว่าเราบวชหมู่บวชมาบวชพ่อตาไม่ครบ
เห็นไหม บัดบวชพบข้องทานบวชผ่านเกเร บวชเรง่าตัง
บวชสร้างเรือนเจ้าบวชกินข้าวทาน บวชร้านศาสนาบวชมาปลัดคน บวชจนหัวกิด บวชติดหนี้เผือนเหยียดแหม่มก็นะ บวชเรือนหน้าไม้ไม่ตีอยู่ไหน อันนี้บวชควายบวชวัวบวชเมียตามพัวบวชกลัวลูกซองนี่ อันนี้บวชกลองข้องทานบวชล้านข้าวสุกบวชจุกข้องดีบวชจะที่แม่มนี่
ไปสักทีนายนุช ไม่ได้เราวิเทศก่อน หมดนะปลา ปลาแก้วปลาว่าวเทศเทศ เทศไม่ได้อะอย่าต้ามันแล้วกูสัตว์ไอ้หน้าเนียน หน่วยเวงคนมึงแล้วกูหยิกปน ไอ้นู่บวชก็ไม่บวชผีมันไปทำมานไอ้วัดไปทำมาน ไอ้มันบวชก็ไม่บวชเถียวบาแต่ยิ่ง แล้วข้างวัดมาบอกกูทุกคน ไอ้เวงเขียนจดหมายไอ้หลูก็มั่งไปดักอยู่ที่บ่อน้ำมั่งที่หมู่บาทเลี้ยงชุบมัน จัดโซ่ มนตะกับมนมนมนแก้วขึ้นสู้ธรรมาเทศ มนดันว่าแก้ว
ไม่ต้องวนกูอยู่แล้ว
เทศเลย
ให้เครื่องจ่าตั้มแล้ว
ว่า สมมุติ
มาเครื่องจ่าตั้มก็มาตั้งสมมุติกันนะ
ไปเอามาได้มันกูเล่สำเนียงก็ที่มา ปลูทูบเทียน
มาติดไม่กันไม่บาทเดียว
เทศเรื่องกับเพิ่นแต่เนี่ย
โอ้ไม่นักเตะก็อาเตะไม่กันไม่ติดกันเตะมั้ง ปลานักเตะลงงเหมือนสร้างเรือบินเลยเนาะ
อาจารย์ยังมั่ง แล้วก็มึงไปไหนแล้วเรียนนะ มือเสือยากไกลไอ้อาจารย์จะบาทเนาะใส่บาทนั้นก็ใส่ลงคอนไป ก็เอาขึ้นจ้ะ ยังสี่บาทเท่านี้กู น่ากลัวเอาเลว พอตึงปั๊บเอาปั๊บ
เพื่อไม่ประมาท
นั่นก็ไม่ทันแล้วนะเป็น เออมนต์ทาน
นะโมตัสสะ เอา
อืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
ใช้ได้อาจารย์เอ้ยเข้าเข้าตาหนู
เออมีเป็นจริงมึงเว้ย
เป็น เฮ้เฮ้นั่งนั่นเป็นระเบียบเดี๋ยวเว้ย ปลายเทศคุยกันยัดแมม
เวรกรรมแล้วแหละทีนี้ ด่าตั้งป้อมตั้งอาจารย์ กูก็ไม่โทษเลยพระเทศก็หนังไอ้เหลงนี่ปัดปัดนี่มึงกันนี่ มึงควบคุมคนในนี้จะคุยติด สุภามัสดูพระพุทธศักราช ศาสนายุกาลนับจำเดิมตั้งแต่วันปรินิพพาน แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น
ใช้ได้หนู
บัดนี้ ล่วงได้สองพันห้าร้อยสามสิบพระพรรษาปัจจุบันสมัยวันนี้วันพฤหัส ที่สามสิบ เมษายนเมษาพัน เมษายน ไม่รู้ตามเคยแล้วเมื่อ ยังกันเดือนเมษาพัน นั่นยังไม่ยังมันจนว่าหวาอยู่ เมื่อคุณว่าเมษาคมไม่ได้เหรอ อ่ะกำไกลไกลกันไปนู่น แล้วให้มันแมนเลยถ้าบอกสักราชกัน ลุยตามเคยเนี่ยอาจารย์เนอะ บอกคุณตา บัดนี้ล่วงได้สองพันห้าร้อยสามสิบพระพรรษา ปัจจุบันสมัยวันนี้วันพฤหัสบดีที่สามสิบ เมษายนพันคมทุกเดือนแล้ว ยังพระพุทธศักราชศาสนายุกาล เสติ สุติธัมมัง ปัจจัง สุขตันติ ติ
สาธุ
ณ บัดนี้ เจ็ดสิบสองจังหวัดจัดสิ้น เป็นแกนสาร
เหยียดแม่มเหยียดไอ้ไม่ซึกไอ้ไอ้กับไอ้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 ฮักคอยเถงนี่สิ กูซึกแล้ว
กูก็ไม่อยู่แล้ว เฮ้ย หมอไป ปตังรักษาทำปตังก็เกลียว ทำมังก็เกลียว